อันนี้คือดอก อันนี้คือดอก butterfly bush บ้านเราน่าน่าจะเรียกว่าราชาวดีถ้าจำไม่ผิดนะคะ ปกติส่วนมากที่นี่จะมีสีชมพูหรือสีออกม่วงอ่อนๆ แต่นี่เป็นสีม่วงเข้มออกน้ำเงินเลย สวยโคตรอะ หอมไหม หอมแต่ไม่หอมเท่าราชาวดีบ้านเรา ดูความแตกต่างนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีดอกไม้โทนสีนี้นะคะในสวน สีโปรดฝนเลยนะ ฝนชอบโทนสีนี้แหละ ลักษณะดอกมันก็จะคล้ายๆดอกไลแลกนะคะ มันถึงได้ชื่อว่า Lilac with orange eye ไลแลกที่มีตาสีส้มนะคะ สวยไหม หรือว่าบางคนก็เรียกว่า Summer Lilac แต่ที่ชื่อที่คนทั่วไปสามัญทั่วไปเรียกแล้วก็เข้าใจกันดีไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือภาษาดัตช์แปลออกมาแล้วก็คือพุ่มดอกผีเสื้อนะคะ หรือ Butterfly Bush ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายที่นี่ปกติถ้าหมดดอกแล้วฝนก็จะตัดต้นลงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งเพื่อคุมไม่ให้พุ่มมันสูงเกินไป มันติดเมล็ดง่ายมากนะคะ แล้วมันหล่นก็เกิดเป็นต้นใหม่ ดอกหอมแต่ฝนจำได้ว่าที่ไทยจะหอมกว่านี่มาก นี่นะคะดอกมัน พุ่มมันก็จะสูงประมาณสามเมตรสี่เมตรนะคะ เห็นอยู่ทั่วไปดาดดื่นตามข้างทางในยุโรปตอนหน้าร้อนนี่นะคะ มันขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ที่ร้านขายต้นไม้ก็มีต้นพันธุ์มันขายนะคะ มีทุกสีเลย ขาว ชมพู ม่วง ม่วงอ่อน ม่วงเข้ม มีขายหมดทุกสีเลยค่ะที่ร้านค้า สีนี้เป็นสีที่เห็นเยอะที่สุดนะคะ ตามข้างทางตามถนนตามป่า ในบ้านในสวนฝนนี้ก็มีสีนี้แหละค่ะ ขึ้นเยอะเลย ขึ้นเป็นป่าเลยนะคะ ทางด้านหลัง สีนี้ขึ้นง่ายสุดเยอะสุด แต่ฝนชอบมันนะ มันจะม่วงก็ไม่ม่วง จะชมพูก็ไม่ชมพู สีประมาณนี้แหละ สวยดี ใส่แจกันได้นะคะ แต่อย่าตัดดอกที่บานจนเต็มไปหมดทั้งช่อนะคะ ประมาณดอกบานได้ครึ่งหนึ่งของช่อดอก หรือประมาณ อย่างนี้นะคะ ถ้าบานหมดแล้วมันจะร่วงไว แต่ก็อยู่ได้ไม่นานค่ะ มันอยู่ในแจกันได้ไม่เกิน สี่ห้า วันหรอก แต่ก็นั่นแหละเนาะ ชื่นชมสัก สามสี่ วัน สามสี่ก้านก็ยังดี ตามป่าข้างทางข้างถนนถึงจะมีเยอะ แต่เราไม่ควรตัดนะคะ เพราะว่าอย่างที่เคยเล่าแล้วว่า ที่นี่ทุกอย่างตามข้างถนนข้างทางเขาห้ามเก็บห้ามตัดนะคะ นี่ถ้าเรายังตัดที่มันยังมีดอกตุมๆอยู่แบบนี้ มันก็จะอยู่นานขึ้น มันสวยค่ะ อยู่ได้ สามสี่ วันอยู่ แต่ว่า ข้อเสียของมันคือเวลาดอกมัน ดอกมันบานหมดแล้วมันจะร่วง ถ้าไม่ขี้เกียจเก็บก็ใส่ได้ค่ะ